เอาหันหน้าเข้ามาสิลูก
อ๋อ อันนั้นเข้ามาเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
ตาเก่งเนาะ
เอา
กลัวไฟ
มาเล่งลูกมาหน่อยค่ะ
เอาเอา เอาย่อลงไหมให้มันเท่าเค้กไหม
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ
อ้าวรู้สึกว่าจะไปเอาถุงน้ำร้อน
อ้าวหนึ
คุณยาย
เอา
่ง
มาถ่ายด้วยหน่อย
ยืนเลยลูกยืนเลยอ่ะ
หนึ่ง สองสาม
เอาคุณยายมาถ่ายด้วยหน่อย
เอ้ยเอาไม่เข้าไปถ่ายด้วยกันนะคะ
โอ้ยยาย อาบน้ำแล้วเนาะ
ยายอาบน้ำแล้ว
เออ ไม่สวยแล้วยายน่ะ
ไม่ใช่ใหญ่
เอามาหนึ่งมาค่ะเรียกมาหน่อย
เออ ยายไม่สวยแล้ว
อ่าหนึ่งสองมองกล้องพี่เพชรหนึ่งสองสามชอบไปมองกล้องสองตัวนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะ
เพลงไหม
Happy birthday to
เอาเพลงไหม
ร้องเพลงแล้วหนึ่ง
me Happy birthday to me
หนึ่ง สองสามเราร้องเพลง Happy birthday to you เอาตบมือสิ
Happy
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you
เอาเปล่าเปล่าโอ้ยไม่เป่าแล้วน้ำลาย
เดี๋ยว ฮะ อวยพร อวยพรก่อน
อ้าวอธิษฐานก่อน
อวย
กลับไปเอาถุงน้ำร้อนให้
ค่ะอธิษฐานก่อน
เนมก่อน
จับเค้กแล้วก็อธิษฐานลูกจับเค้กแล้วก็ยกใส่หัว
อ่ะพี่โพพี่เพชรจับโอเค
จับอ่าอธิษฐาน
มีความสุขมาก ๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
พัดเอานี่
เป็นเด็กดีของทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเป่าให้
ตั้งใจเรียนนะคะ
ให้ป้าเป่าให้ไหม
รักๆนะ อ้วนกับหมอนตู หมอนตูกับพี่จอย
<laughs> เอาลงมา
Happy birthday
วางลงมา Day to you
อาพัดลูก
เอาพัดเอา
เอ๊
เออ
เอาอะไรครับ
ได้กินแล้ว
ได้ค่ะ
สตอมซองหนึ่ง.